พี่เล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 
เฮ้ย โอ้โหเขาตกใจเลย
เฮ้ยพี่มาหลับอะไรอย่างนี้แล้ว
กำลังหลับ เอาแล้วเหรอ
เออเริ่มแล้วสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยจริงป่ะ อ้าว สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับพี่เลครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเมื่อคืนนี้ฮะผมกลับบ้านนะไปกินข้าวกับแม่โอ้โหอาหารอีสานเนี่ยโอ้โหทั้งส้มตำทั้ง
อ๋อโอ้ส้มตำเหรอ
โอ้โหอาหารอีสานโอ้โหจัดมาเต็มที่แต่
แล้วมีอะไรเหลือไหมผมทำกับข้าวไหมวะเนี่ย
ก็มันเยอะอะ
มันคืออะไรอ่ะแต่ผมว่าตอนนี้คุณเนี่ยเยอะแล้ว
เนื้อแดดเดียว
ปันโช อ้าวเริ่มกันเลยดีกว่าครับพี่เลครับผมเรามีเครื่องปรุงแล้วเรามีขิงเรามีเต้าหู้ไข่นะฮะเราอยู่ในตู้เย็นเรามีกะหล่ำโคชูคารุนะฮะพริกพริกป่นเกาหลีเรามีพริกไทยมีเกลือมีมะนาวมีหอมแดงมีกระเทียมมีน้ำตาลไว้ตัดรสด้วยหนึ่งมีซีอิ๊วขาวมีแครอทมีไข่มีน้ำสต๊อก
มามาเป็นแรป
ลุกลุกครับลุกครกกระสากครับพี่เลครับ
ต้องลุกด้วยเหรอครกกระสากนะพี่นะ
ครับครกกระสากแล้วก็ขอพลาสติกใสด้วยฮะ
พลาสติกใสได้จัดไป
yes sir ฝากพี่เลเนี่ย
ฝากอีกแล้ว
หั่นขิงสักประมาณหนึ่งเซนครับแล้วก็กระเทียมสักประมาณห้ากลีบครับ สี่กลีบพอ
จะห้าหรือสี่
เอาสี่เอาสี่กลีบครับผมใช่แล้วพี่เลก็เอาไปโขลกนะฮะให้ละเอียดเลยครับ
เอาสี่นะโอเค
ถ้าที่เพื่อนนะครับผมเอาหม้อนะครับผม
ตั้งตั้ง
ตั้งไฟเลยครับแล้วก็พี่เลเอาน้ำมันใส่ลงไปสักประมาณครึ่งช้อนชาพอครับ
เฮ้ย คุณไปทำอะไรเขาเนี่ย
ก็จะกลายเป็นเหมือนเนื้อที่แบบเปื่อยนึกออกไหมพี่เลอ่ะโอเคคราวนี้ครับผมเอาเอา หม้อมานี่ครับโอ้โหสวยงาม มันจะหอม
สะดุ้ง
นะครับก็เป็นบุบไว้
สะดุ้ง
เป็นบุบเขาไว้แล้วเดี๋ยวเราก็จะ โรยเข้าไปนะฮะเหมือนต้มยำอะไรอย่างนั้นหอมเราเริ่มเปลี่ยนสีแล้วใช่ไหมพี่เล
โอ้อีกนิดเดียวไม่ครับพี่เกด
ครับผม ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะครับผม
ใช้ได้เลย
พริกไทยนะครับผม พริกที่โขลกไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ
เฮ้ยใส่ลงไปอย่างนั้นเหรอทั้งกงทั้งก้าน
ใส่ครับ ถูกต้องครับคล้ายๆเหมือนต้มยำอย่างนั้นครับ
ครับ อ๋อ
ผักกะหล่ำเราจะใช้เยอะหน่อยนะครับ
ผุดๆแล้วครับอร่อยแล้วนะเนี่ย
ฟาบฟาบนะฮะผักกะหล่ำลงไปแบบนี้นะฮะ แล้วก็นี่ฮะเต้าหู้ไข่ที่เรามีอยู่ครับ
เฮ้ยมีไข่ด้วยเหรอ ราดมันลงไปนะฮะ
Yes sir พี่เลปิดไฟได้เลยครับตอนนี้ เสร็จเป็นอันว่าจบ
เป็นอัน จบ
Yes sir
สวยงาม
ตามนั้นฟ้าบ เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับซุปเกาหลีเนื้อแดดเดียวคุณอัมพร
ง่ายมากๆ ก็ได้เวลาชิมกันแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ
ครับผมฮันซาบิดา
ฮะ หอนจีตาบาจีจีบาจีจีบาจีบาจีโอ้ยแซ่บอีหลีเด้อ เยี่ยมมากแล้วมันนุ่มจริงๆแล้วผมชอบชอบรสชาติที่มันแบบว่ากลมกล่อมแล้วมันเผ็ดกำลังดีไม่มากจนเกินไป
อ่าใช่
ไม่เกาหลีเกินมีความเป็นไทยเล็กๆ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำได้คุณก็ทำได้
ถูกต้องครับ
แล้วก็อย่าลืมครับผมส่งเมนูเด็ดของคุณเข้ามานะครับโดยเฉพาะยิ่งเป็นเมนูจานด่วนยิ่งดีและอย่าลืมแฮชแท็กมาที่ เค เค underscore เจ
ถูก
ดี นะครับผมแล้วถ้าเกิด เราถูกใจเหมือนกับท่านนี้ ยินดีด้วยครับผมรับไปเลยครับผม gift set จาก Prestige ครบครันเรื่องเครื่องครัวครับ
ครับผมและแน่นอนที่สุดต้องขอขอบคุณชุดครัว Kitchen Studio จากบุญถาวรขอบคุณจริงครับ
บุญถาวร ครับตอนนี้นะฮะก็หมดเวลาลงแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันพรุ่งนี้นะเราจะทำอะไรให้คุณได้กินกันอย่างด่วนๆแบบนี้วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บัสวัสดีคร
บสวัสดีครัับสวัสดีครับ
บ สวัสดี และยิ่งเวลาที่แบบว่ามีไขมันแบบนี้นะมีมันแบบนี้นะ
ไหนทำทำจมูกให้เขาดู นี่แน่
นะ
ไอ้แถวนี้ใครซ่อมบ้านเหรอเนี่ย